สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มนะในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ของนักเรียนชั้นม.1 นะเป็นวิชาพื้นฐานนะครับ วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะจะอยู่ในหน้าที่ 38 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับครูอาร์มก็ได้สอนตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 ไปแล้วนะครับ ก็คือหน้า 36 37 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็กดที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับครูอาร์มแนบลิงก์ไว้ให้นะ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะก็กดติดตามเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับครูอาร์มจะมีคลิปสอนการบ้านมาให้ดูในทุกแบบฝึกหัดเลยนะครับวันนี้เป็นแบบฝึกหัดชุดที่ 1.3 นะหน้าที่ 38 ข้อ 8 ข้อ 9 แล้วก็ข้อ 10 นะครับ จะเป็นโจทย์ที่เป็นสถานการณ์จริงนะครับนะเวลาเราทำเราก็ลอกโจทย์นะครับ แล้วก็เขียนตอบได้เลยนะครับ มาดูที่ข้อ 8 เลยนะลูก ข้อ 8 นะครับ เรือดำน้ำลำหนึ่งออกสำรวจเรืออับปาง ซึ่งจมอยู่ก้นทะเลที่ระดับลบ92 เมตร จากระดับน้ำทะเลในสภาพหงายนะครับ เมื่อเรือดำน้ำไปถึงที่ระดับลบ68 เมตร จากระดับน้ำทะเล จึงได้พบกับดาดฟ้าของเรือที่อับปาง โจทย์อยากทราบว่านะครับ เรือที่อับปางนี้มีความสูงจากท้องเรือที่ดาดฟ้าประมาณกี่เมตรนะครับวิธีการทำง่ายๆเลย ก็นำค่าทั้งสองมาลบกันนะครับ โดยการนำเอาค่าที่เรือดำน้ำไปถึงที่ระดับลบ68 เมตรเนี่ยเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วไปลบด้วยลบ92 นะครับเวลาเราเขียนตอบนะลูกเราก็เขียนอย่างนี้เลยลบ68 ใช่ไหม ไปลบด้วยลบ92 จำนวนตรงข้ามเจอกันให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะครับหนูก็เท่ากับลบ68เนี่ยบวกกับ 92 ก็จะได้เป็น 92 ลบ68 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 24 เมตรนั่นเองนะครับนี่คือข้อ 8 นะลูกนี่เห็นไหมง่ายมากเลยนะครับนำมาลบกันนะลูกต่อไปข้อ 9 นะครับ จากบันทึกสถิติการแข่งขันกระโดดน้ำนะเป็นกีฬากระโดดน้ำนะครับ นักกีฬาคนหนึ่งกระโดดออกจากแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งอยู่สูงจากผิวน้ำเนี่ย10 เมตรนะลูก แล้วลอยตัวขึ้นไป 2 เมตรนี่นะที่กระโดดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ความวาดรูปคร่าวๆนะครับ ขึ้นไปใช่ไหม10 เมตรเนี่ยแล้วกระโดดลอยตัวขึ้นไปอีก 2 เมตรใช่ไหมจากนั้นเขาทิ้งตัวเป็นระยะ 15 เมตรจากจุดที่ลอยสูงสุดเนี่ยมันโค้งขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย เวลาเรากระโดดน้ำปึ้งโค้งขึ้นมาเนี่ย2เมตร ใช่ไหมครับแล้วกระโดดลงไปอีก15เมตรใช่ไหมแสดงว่ากระโดดเลยไปจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่เป็นพื้นนะจากจุดที่ลอยสูงสุด ถ้าสระนี้ลึก5เมตรอยากทราบว่าในการกระโดดครั้งนี้เขาจะลงไปแตะถึงก้นสระหรือไม่นะครับการที่จะลงไปแตะก้นสระหรือไม่แตะก้นสระนะเราก็ต้องคำนวณมาเป็นตัวเลขนะครับ ทีนี้เนื่องจากจุดต่ำสุดที่นักกีฬาคนนี้กระโดดลงไปในสระนะครับก็คือเขียนไปจุดต่ำสุด จะได้เป็น10ใช่ไหม10ก็คือ10เมตรตรงนี้ บวกกับอีก2เมตรที่กระโดดขึ้นไปใช่ไหมครับ กระโดดขึ้นไป2เมตรลงมาตรงนี้2เมตร เสร็จแล้วจากจุดนี้กระโดดลง ไปยังผิวน้ำใช่ไหมครับสมมุติตรงนี้เป็นผิวน้ำปึ้ง กระโดดไป15เมตร ลบไปเลยลบไปเลย15เมตร เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือ10บวก2เป็น12ใช่ไหม12ลบ15ก็เหลือ ลบ3ใช่ไหมครับนำลบ3มาใส่ลูก เห็นไหมจากผิวน้ำใช่ไหมครับดังนั้นสระนี้ถ้าลึก5เมตร เนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันลึก5เมตร แสดงว่า ยังไม่ถึงก้นสระใช่ไหมครับต้องเลย5เมตรลงไปถึงจะถึงก้นสระใช่ไหม ดังนั้น เขาจะไม่ ลงไปแตะนะครับ ถึงก้นสระนะลูก เสร็จเรียบร้อยในข้อที่9นะครับ อ้าวมาถึงข้อ10แล้วนะครับข้อ10ต้องดูแผนภูมินะครับนะประกอบการตอบคำถามนะครับ มาดูโจทย์ก่อนกราฟต่อไปนี้แสดงอุณหภูมิต่ำสุดและอุณหภูมิสูงสุดในสัปดาห์ของเมืองเซ็นทรัลนะครับรัฐ阿拉สกานะประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอุณหภูมิมีอุณหภูมิสูงสุดสีแดงนะครับกับอุณหภูมิต่ำสุดซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับอุณหภูมิสูงสุดหมายความว่า อากาศทำไมครับอากาศมันร้อนนะลูกอุณหภูมิต่ำสุดก็คืออากาศเย็นหรืออากาศหนาวนะลูก ทีนี้เรามาดู2สีนะครับมาดูวันอาทิตย์ก่อน ดูที่แผนภูมินะครับ วันอาทิตย์อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่4องศาเซลเซียสเห็นไหมลูก อุณหภูมิ ต่ำสุดอยู่ที่-7องศาเซลเซียสนี่ เขียนไว้ข้างๆเลยนะครับ วันจันทร์ก็คือต่ำสุดที่ -7 เหมือนกัน แต่สูงสุดก็คือ 6 องศาเซลเซียส วันอาทิตย์ วันอังคารนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียส ต่ำสุดก็คือ -6 องศาเซลเซียส วันพุธนะครับ เท่ากัน 4 องศาเซลเซียส สูงสุด อุณหภูมิต่ำสุดก็คือ -7 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปวันพฤหัสบดี สูงสุดอยู่ที่ 1 องศาเซลเซียส ต่ำสุดเท่ากันคือ -7 องศาเซลเซียสนะครับ วันศุกร์นะลูก อุณหภูมิสูงสุดนะครับ อยู่ที่ -2 องศาเซลเซียสนะครับ วันเสาร์วันสุดท้ายนะครับ สีแดงสูงสุดก็คือติดลบ 2 องศาเซลเซียส และต่ำสุดก็คือ -13 องศาเซลเซียสนะครับ เย็นที่สุดเลยในสัปดาห์นะลูก มาดูโจทย์ข้อแรกนะครับ เมื่อเปรียบเทียบอุณหภูมิสูงสุดของแต่ละวันแล้วนะครับ วันใดมีอุณหภูมิต่ำที่สุดนะ อุณหภูมิต่ำที่สุดก็คือสีน้ำเงิน ไปดูสีน้ำเงินนะครับ วันไหนบ้างที่อุณหภูมิต่ำที่สุด ก็คือวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเลย ข้อ 2 นะครับ ในวันพุธนะครับ อุณหภูมิสูงสุดต่างจากอุณหภูมิต่ำสุดเท่าใด ไปดูวันพุธนะครับ วันพุธสูงที่สุดก็คือ 4 องศาเซลเซียสใช่ไหมลูก ต่ำที่สุดคือ -7 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาลบกันเลย เพราะเขาหาผลต่าง เราก็นำ4นะครับ ลบด้วย -7 ใช่ไหมลูก เวลาตอบก็คือเป็น 4 บวก 7 ใช่ไหมครับ เท่ากับ 11 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 3 นะครับ วันใดที่อุณหภูมิสูงสุดและอุณหภูมิต่ำสุดนะลูก แตกต่างกันน้อยที่สุดเลย และแตกต่างกันอยู่เท่าไร ก็ไปดูที่กราฟนะครับ อุณหภูมิที่แตกต่างกันน้อยที่สุดก็จะอยู่ที่วันศุกร์ใช่ไหมครับ นี่ -2 องศาเซลเซียสก็คืออุณหภูมิที่สูงที่สุด -8 องศาเซลเซียสคืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะครับ เนี่ยแตกต่างกันอยู่ 6 ใช่ไหมลูก อันอื่นเนี่ยแตกต่างกันอยู่มากนะครับ เราก็ตอบเลย วันศุกร์นะครับ อุณหภูมิแตกต่างกันน้อยที่สุด อยู่ 6 องศาเซลเซียสนะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 10 นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ กับแบบฝึกหัดชุดที่ 1.3 นะการลบจำนวนเต็มนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ 1.4 นะครับ จะเป็นการคูณจำนวนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์เอาไว้เลยนะครับนะผู้ติดตามจะได้เยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ